สวัสดีครับสวัสดีครับจูรี สวัสดีครับผม
ครับผม
วันนี้เรามาดูขิงของเรานะครับ
ครับ
ขิงของพี่จุ้ย
พี่ช่วย
เตหน่ากู
ที่หน้ากู
จูรี
ช่วยเลย
ดิเสลิ ฮัลละนี่นี่อ่ะ
ไอ้ที่สลามมาเลย
เฮ้ยเอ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 ้ยไม่ใช่นะ เอามาดูขิงครับ
มาดูขิง
อันนี้ขิงของพี่จุ้ยดูสิมาเรื่อยๆอันนี้ยังไม่ได้ขายครับ ดูครับ อันนี้อีกที่หนึ่งเนาะ
อืมอีกที่หนึ่ง
อีกที่หนึ่งที่ ตีนตาก
ที่ตา
อีกที่หนึ่งที่เกินเนโคบ้านดงโอ้ดูสิ นี่นี่นี่ขิงของผม ขิงของพี่จุ้ยใช่ไหมจูรี
ใช่ครับ
เราจะขายเมื่อไหร่ครับจูรีครับ
เลย
ภาษาชาที่เราไงจานละนาจะได้จะถามจูรีก่อนว่าเราจะขายเมื่อไหร่ เพราะว่าช่วงนี้ก็ป้อนเลี้ยวก็มาหาใช่ไหม
เออป้อนเลี้ยวก็มาหาแล้ว
อืมมันจะขายเมื่อไหร่ จูรีจูรี จูรีกะว่าจะขายเมื่อไหร่จะขายให้อันเนี้ยขายขิงของพี่จุ้ยนะเราจะขายเมื่อไหร่
ขายว่า
อืม
ขายพรุ่งนี้นี่แหละ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เราเคลียร์แล้วมั้ยเนี่ย แค่ข้อนี้อ่ะอาทิตย์หน้าบอ
แค่คนนี้อาทิตย์หน้าก็ได้
ครับอาทิตย์หน้าก็ได้เอาจูรีเราเราถอด เราเขาจะมามาเล่นมาเล่นเออเรา
อืม มันจะบาดเจ็บ
เอาเราถอนหนึ่งต้นเราเราถอนหนึ่งต้น
เรา
ต้นนี้
ต้นนี้
ไม่รู้มาชิคิบะเลยเออคิบะคิบะคิบะนี่ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวพอกันเดี๋ยวปะเนี่ยเดี๋ยวอีอีใครจะเอาถอนมาโอ้
อืม
ดูครับเอาจูรีจับ ดูดูใหญ่มากเลยครับ อันนี้ต้นน่าจะ นี่ครับใหญ่มากเลยครับจูรีครับเอาจูรีบอกหน่อยว่า
ดูสิ
ป้อนเลี้ยงคนไหนอยากต้องการ
อยากต้องการ
ขิงของ
ขิงของ
พี่จุ้ย
พี่จุ้ย
เตหน่ากู
ที่นากู
และขิงของ
ขิงของ
จูรี
จูรี
ดิสลิ
ดิสลิ
มาติดต่อได้
ติดต่อได้
ขายจะขายครับ
จะขายครับ
ช่วงนี้ไม่มีเงินแล้วครับ
ช่วงนี้ไม่มีเงินแล้ว
ไม่มีเงินแล้วเราจะขายขิงแล้ว
จะขายขิงแล้ว
ครับวันนี้ไม่มีเงินไม่มีอะไรแล้วเรามีแต่รายจ่ายรายรับไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
เราจะใช้หนี้ใช้สีแล้ว
ไม่มีใช้ใช้สีแล้ว
เราเราจะขายขิงครับ ประกาศขายขิงเอามาดูมาดูเลยแล้วแล้ว ดูครับ ดู ดูขิงแล้วชูเลยเลย อะไรก็จะ ดูลองเขาจะเป็นไง
พูดเลยไว้
ดูขิงครับ โอ้เฮ้ยแน่นอน
โอเคนะ
เฮ้ยแน่มวยเนี่ย
บ้า
ดูครับพ่อเลี้ยงคนไหนจะไปเหมาของผมได้ครับจุนี้ใช่ไหม
ครับผม
เหมาได้เลยครับ
มาได้เลยครับ มา
อันนี้ประมาณหนึ่งไร่ครับ
ประมาณหนึ่งไร่ครับ
หนึ่งไร่หนึ่งไร่ครับดูสิครับโอ้สวยๆนะ
สวย
อันนี้ไม่ถอดนะมันถอดถอนเมื่อกี้นี่มันยังไม่ค่อยดี
มันไม่ค่อยดีเอา
แปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ดีที่สุด
ดีที่สุด
อืมยี่สิบเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์ก็ เหลือๆนิดๆหน่อยๆก็ไม่ว่ากันธรรมดา
มันไม่ ธรรมดา
ผักมันต้องมีเน่าบ้างเนาะดีบ้าง
นอกบ้านดีบ้านมัน
เออแต่ว่าต้องดีที่ต้องดีมากกว่าใช่ไหมจุรี
ใช่ครับ
เอาจุรี เดี๋ยวนี้ไงเนาะแต่
แต่ยังไงเนาะ
แล้วกว่าเซเอ
เสียกว่าเลือเสียเอเลือกุนคูมั้ง
กุนโคเนาะเดจอจุยเซเอ
เลือจอจุยเสียเอ
เด จอจุรีเซอาเซเอ
อาเสียเอ
เดินตะกาสมุดซาลอซาเลปเรเลเซหมอ
เลเลเซมอ
อืมเลปเรเลติดต่อเลยเออเวจอจุย
ไปจอจุยมอ
เตนากู
เตหน่ากูมอ
จูรี
จูรี
ดิเสลิเซ
ดิ ดิซิลิเซ
อืมจะแค่นอยิงกว่ายิงใหญ่
อืมกว่าเนี่ยเรียกตัว
ซาอาเรอาเรสบัดเตลอ
เออเรียกว่าตัว
ขิงของเราดีครับ
ดีครับดีครับ
ดูดูดูตามภาพดูดูที่ผมถ่ายวิดีโอไว้เนี่ยมันก็เขียวนะครับไม่เหลืองครับนี่ดูใช่ไหมจุรี
อืมใช่ครับ
นี่ดูดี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  นี่นี่ นี่อันนี้ก็ข้าวโพด นี่ เนาะนี่ไงสลอดยังไงติดต่อมาได้นะครับ
ติดต่อมาได้ครับ
ครับที่ เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊ก
จุ้ยจุรี
จุ้ยจุรี
ติดต่อมาได้ครับ
ติดต่อได้เลยครับ
เบอร์โทร
เบอร์โทร
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สี่ศูนย์หก
สี่ศูนย์หก
เจ็ดห้าศูนย์ห้า
เจ็ดห้าศูนย์ห้า
เนี่ยเบอร์โทรมีละแต่ที่มาแต่ละเจ้ากว่าวัดเจ้ากว่าแต่เรื่อยๆเบอร์เนี่ยละ
เจ็ เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ห้าแปดศูนย์
อืม อืมพอดีละ
แปดหนึ่งหนึ่ง
พอดีละ
แปดศูนย์ห้า
หรือเปลือกขี้ชีเนาะอ๋อเบอร์โทรของจูรีนี่น่าจะยี่สิบตัวครับติดต่อได้เสมอ
ได้เสมอ
ทุกเวลา
ทุกเวลา
ทุกยี่สิบสี่ชั่วโมง
ทุกยี่สิบสี่ชั่วโมง
เออ อันนี้ดีนี่ขอบคุณแก นี่เลยเลยมาเลยยังไงยังไงขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ยังไงก็มาซื้อขิงได้นะครับ
มาซื้อขิงได้นะครับ
ผมจะรอครับ
ผมจะรอครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ